สวัสดีผู้นำทุกท่านครับ ผมสมบูรณ์อรุณกุลศิลป์ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจให้ คือคุณปรางอันถาพรลักษณ์โตประดิษฐ์ ผมมาที่นี่ เพราะสินค้าการเกษตร ก่อนที่ผมจะมาที่นี่ ผมทำซิงเกิล เกี่ยวกับสินค้าการเกษตรอยู่บริษัทหนึ่ง วันหนึ่ง ผมต้องการสินค้าที่ดีที่สุด ไปให้ เกษตรกรได้ใช้ และผมได้มีโอกาส มาที่ยูมีพลัส ผมได้เห็นบริษัท ใหญ่โต มาตรฐาน ก็รู้สึกตื่นเต้น ได้เห็นซุปเปอร์ไมโครมิก hiperplus 1 plus 2เป็นนวัตกรรมจากประเทศสหรัฐอเมริกา และออสเตรเลีย ก็รู้สึก เชื่อมั่น ได้เห็นสโลแกนคำว่า ถูกกว่าดีกว่าเบากว่าก็มั่นใจมากขึ้น ได้นำซุปเปอร์ไมโครมิก ไปใช้ที่บ้าน กับต้นมะม่วงต้นหนึ่ง ที่ไม่เคยออกลูกมาหลายปี ได้ออกลูก ออกผลให้เห็น ก็ดีใจเพราะทำให้มั่นใจมากขึ้น ผมได้ แนะนำสินค้าไปทั่ว ในเดือนแรกๆผมสปอนเซอร์ไปเป็นร้อย ได้รับการตอบรับกลับมา เกินความคาดหมาย มีการซื้อซ้ำ ซื้อเพิ่ม จาก1ซองเป็น1โปร จาก1โปรเป็น2โปร จาก2โปร สูงสุดถึง11โปร ผมมั่นใจเต็มร้อย และลงมือทำอย่างเต็มที่ โดยมี จุดมุ่งหมาย ตกลงกันว่าจะขึ้นตำแหน่งกันในเดือนพฤษภาที่แล้ว ผมมุ่งมั่นตั้งใจ และ เตรียมการล่วงหน้า1 เดือน หลังจากนั้นก็ลงมือทำงานอย่างเต็มที่ จนปลายเดือนที่แล้ว พฤษภา ที่แล้วได้ขึ้นเป็นเจต ก็นำความภาคภูมิใจ และดีใจเป็นอย่างมาก ดีใจที่หนึ่งก็คือ ได้พาทีมองค์กรใต้ล่าง ขึ้นเป็น CL 1 คน ดีใจที่สองก็คือ ได้มีเงินไหลเข้าบัญชี 70,000 กว่าบาทในเดือนที่แล้ว ผมอายุ 80 ย่าง 81 ไปทำงานที่ไหนคงไม่มีใครจ้าง ไปทำงานที่ไหนคงไม่มีใครให้ได้ขนาดนี้ แต่ผมมาที่ยูมีพลัส ยูมีพลัสให้ผมได้ ให้ผมได้จริงๆ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานทั้งสอง ที่ผลิตสินค้าดีๆ ออกมาให้เกษตรกรได้ใช้ ได้ผลิตสินค้าดีๆออกมา ให้เราทุกคนได้ทำการตลาดง่ายขึ้น ขอบคุณพ่อครูแม่ครู ที่ ให้วิชาความรู้ ให้แนวทางการทำงาน และช่วยเหลือทุกอย่าง ขอบคุณอัพไลน์ คุณปางอันถอบรรักโตประดิษฐ์ ที่ลงภาคสนามช่วยทำงานอย่างเต็มที่ ขอบคุณทีมงานทุกคน ที่ทำให้มีวันนี้ สุดท้าย ผมมีเป้าหมาย ที่จะขึ้นตำแหน่งไดมอนด์ เพื่อจะได้ไปเที่ยวเกาะสมุยเป็นรางวัล ก็ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
ก้าวไปด้วยใจของเรา ฉันมีบ้านหลังนี้ ด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่